ก็บอกว่าเข้าเร็วเนาะเข้าคอกเร็ว
มันหมายเองไงวันนี้ปกติวัน
มันอิ่มแล้วดิ
นี้อิ่มมั้งปล่อย
อืม
ถ้านั่นจะปล่อยแต่ก็บ่ายโมงกว่า
ใช่มันคงอิ่ม
บ่ายโมงกว่า ปล่อยไว้
ไอ้ลูกแอร์สองตัวไอ้หมอจะขายออกไหมเนี่ย
มันก็ต้องอย่างแน่ๆกันนะ
อืมเนี่ยมันไปได้แล้วเนี่ย
ใช่ก็
จริงๆแล้วเพราะว่ามันพอดีพอดี
เพราะว่าเขายังขายไม่ได้ไงก็นั่นนะเอาเงินลูกสาวไปส่งเขาไปแล้ว
ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปไหมมันจะพอดีพอดี
ส่ง ส่งไอ้คนนั้นเขาไปแล้วเงินอะไรที่ว่า
ธกสเหรอ
ได้
อืม
แล้วก็ออกให้หมด
อืม
เดี๋ยวก็ ขายเงินให้เขา
อืม
เอาหมดไปแล้วเนี่ยชุดเนี่ย
อืม เอ๊ะหน้าแล้งแต่อ้วนนะ
ขายได้ก็จะได้กำไรก็จะได้
อืม
แค่นี้แม่นี่ใครแสนหมื่นไหนไปเดิมเนี่ย
110,000สี่ตัวเนี่ย
แม่ สี่ตัวก็จะออกอีกสองก็หก
ออกอีกสองก็เป็นหกอืม้
ได
ไปจับไปลูก
อีเพิ่มโชคนะ
เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์
เพิ่มแต่มันเที่ยงนะ
เชื่องแล้วใช่ไหมอ้าวเชื่องแล้วนี่
เที่ยงจับได้เนี่ย
อ๋อผิดกินผิดกิน
จำเจ้าของได้บ้าง <laughs> กิน
จำเจ้าของได้ไหมลูก
<laughs> ยังจับเชือกอยู่
จับอะไร
อะไรจะตื่นกัน
จำกลิ่นไม่ค่อยได้
ตื่นไกลๆอ่ะ
เออ เพิ่มทรัพย์
เริ่มรับ
อืม
เนี่ยชุดนี้ก็จันเนี่ย เป็นแก้วเนี่ย
อันนี้ก็ขาแข้งมันก็ดีเนี่ยเจ้าเผือกน้อยนี่
เบื่อก็ดีอะดิ
เนาะ
หน้าไว้เหมือนกัน
เออ
เอาไปตะบันเก่ง ไอ้ตัวนี้ออกไปก็ใส่ชุดนี้เอาไว้แล้วมั้ง
อืม
พวกแค่ในตัวละหมื่นหมื่นเนี่ย
เนี่ย
นั่นแหละได้ตัวละหมื่นเดียว
ตอนนี้เหรอ
ครับ
ก็ให้10,000
ตัวละหมื่นรวยเล็ก ตัว20,000จะไปขายยังไงเนี่ย
อืม ไม่เป็นตัวเมียเนาะ
เหมือนจะเป็นตัวเมียดีเลยเนี่ย
เออ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เลยนะ
ไอ้เปียวนี่ที่จังไอ้ขอเนี่ยไปประกวดเต้งหน้าประกวดเชื่อง
เออเชื่องเชื่อง
เชื่องเนี่ยยืนขาแค่กันดีนะยาวจับได้ท้องพูน
เออ ซื้อทองพูนใช่ไหมทองพูนทองพูน
ท้องพูน
ทองพูน
ยาวดีแน่เบื่อโอ้โหท้องพูน
ทองพูน
มองกันเนี่ยลำบอก
มันผิดกลิ่น
กิน
เออ
เชื่องเนี่ยปกติเชื่องท้องพูน
ผิดกลิ่นทองพูน
ดูบ่าดูคอเลยออกแล้วนะสี่ขวบมันเริ่มใหญ่เดี๋ยวคอ
เออ คอหนาแล้ว
หอยเปรี้ยวแต่ขุนเนี่ยง่ายตัวเนี้ยมัดตัวเดียวกินเนี่ย
เออ เออ
แต่มีคอกใส่กระเดยกินด้วยนะ
อืม
กินฟางเก่ง
เวลาเขาขุนเนี่ยเขายืนคอกใช่ไหม
ก็เนี่ยถือผมไม่อยู่กับใส่คอกไว้นะฟางกินเนี่ย
อืม
ปกติก็ขนขี้ควายหมดแต่ที่เนี่ยหลายวันแล้วประมาณสัก
ขนขี้ควายไปไหนนี่
ก็เลยเอาไปกองอันนี้นะ
กองที่นาเหรอ
เนี่ยตรงนี้นะ
อ๋อตากเหรอเอาไปตากไง
ใช่ไม่ตากกันจะไว้ปลูกผักอะไรกองไปตรงนั้นเดี๋ยวมันแห้ง
อืม อืม
ปกติไอ้ขนเปลี่ยนเนี่ยให้เห็นถึงปูน ข้างล่างนี่เนี่ย
อืม
ถึงปูนล่างเลย
นี่เข้าคอกเร็วเนาะมาเองเลย
มันมาเองครับนะก็ต้องกลับมัดทำไมมัดมันอิ่มอ่ะเดี๋ยวมันกลับไปอีกแต่กลับไปแค่มืดแล้ว
<laughs> แสดง อิ่มเนาะ อืม
มืดเลย
จะกลับมาอีกรอบนึงก็มืดเลยทีเนี้ย
มืดเลยก็เนี่ยไม่ค่อยมาแล้วเดินเล่นกันแถวนั้นนะกินมั่งเลย
อืม เออ ต้องไปตามละ
ได้ต้องไปตามท้ายเนี่ย
<laughs> อ๋อมันได้เวลาเนาะประมาณนี้เนาะ
ในเวลาปกติมันเคยก็
5 โมงกว่า
5 โมงกว่าแต่นี่ปล่อยแต่ก็บ่ายโมงกว่าไง
อืม แล้วมันกินน้ำที่ไหนเนี่ย
โอ้ยวง
อ๋อเติมไม่ในวงเหรอ
ในวงนะกินน้ำเสร็จแล้วก็เข้ากันมาไง
อ๋อ อืม ยุงเยอะไหมกลางคืน
ไม่มีแล้วใส่มุ้งก็ไม่มียุงเข้าไม่ได้
อืม
มันนั่นรั่วๆเข้าไม่ได้ ผมบอกเบ๊ๆนะ
อืม
<laughs> ผุหมดละ
ใช่
ลุงก่อนไม่ได้ทำมันนั้นไงไม่ได้เทปูนกันเลย
อืม
แต่นี้ก็ควายมันขี้เละๆมันก็สลัด
ดีไม่ต้องเทไม่ต้องเทแล้ว ใช่เทปืน
มันเดินมาเทแล้วเนี่ยครับเนี่ยเทปูนแล้วเนี่ย
หรือว่าเทไปหน่อยนึง
เทไปแล้วนั่นเทที่แปกอ่ะ
อืม อืม
6 คิว 7 คิวนะหนาว 80 เซนนึกว่า
อืม
10 กว่าเซนนั่นน่ะ มันจะแตะขี้ง่ายหน่อย
อืม
มันไม่ลื่นแล้วเดี๋ยวใส่ฝางใส่แล้วมันควายมันก็เหยียบตรงนี้
เวลาเก็บขี้จะง่ายหน่อย
ได้ลาแตงอ่ะไม่เป็นลมก่อนลมลึกเนี่ยมันจะหลัดหมดเลยเนี่ย
อืม ใช่ใช่
หลังคาเนี่ยต้องเปลี่ยนกระเบื้องดี หากระเบื้องมาใส่
อืม
แผ่นชีตยังผุอะครับนะ
อืม
หรือเรียงอ่ะต้องให้สูงใจจริงมันต้องให้สูง
อืมต้องสูงหน่อย
ต้องให้สูง
อากาศจะได้ถ่ายเทดีเนาะ
ได้มันต้องสูงแต่สูงก็ต้องเอามันตีกันนะ บางคนก็เอาเนี่ยพาลีเนี่ยตีเอาตลัดขี้แต่ตลัดขี้จะติดพาลีไง
อ่า อืม
ไม่ถึงหลังคาไม่ผุ
เอ่อ
ที่โน่นผมไปดูที่เคยจ้างเขาใช่งั้นนะ
ต้องให้มันสูงสูงหน่อยใช่ไหม
เขาเอาแต่ไม่สูงแต่เขาตีพาลีกันเนี่ยแค่นั้น
อืม
ตีพาลีติดตรงใต้ล่าง
อืม
เวลาเขามุงอยู่มุงพาลีนี่นะ
ครับ
ถ้าตีอย่างนี้เลยแทนฝ้าไปแล้วออกไปโน่นเลย
อ๋อ
ทั้งนี้ควายขี้ควายสลัดก็ติดพาลีไม่คืนไปแล้วก่อน
อ๋อติดข้างนอกนู่น
ติดข้างบนเนี่ยพอถึงอ่ะเวลาสลัดปุ๊บอย่างเงี้ยนะพาลีจะอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ อืม
เวลาเขา ตีพาลีอยู่ข้างบนข้างใน
อืม
มันจะดีหน่อย อิ่มแล้วปล่อยแล้วก็บ่ายโมงกว่าไปลงน้ำในสระ
อ๋อปล่อยตอนปล่อยรอบบ่ายนี่บ่ายโมงเหรอ
ใช่บ่ายโมงกว่ามันก็ไปนอนน้ำมันอยู่นู่นนี่ใช่
แล้วแล้วแล้ว แล้วก็ไปเล่นน้ำ เออ เล่นน้ำแล้วก็ออกทุ่ง
ออกทุ่งก็เดินกินไปกินมาเดินเล่นเล่มๆก็กลับ
ตอนนี้มีฝูงควายใครบ้างทุ่งนี้
ไม่มีแล้วมีบางคนนั้นคนไม่กลับไปแล้วแต่คนนั้นก็ขายยกไปหมดแล้วตรงนี้
ยกฝูงไปเลย
ที่อยู่ตรงนี้ เขาหวยนั่นลำใหญ่ที่ยาใหญ่
อ๋อ ไม่มีใครเลี้ยงใช่ไหม
ขายไป200,000ก็
ไม่มีใครเลี้ยงให้แก
ผมเลี้ยงให้เขาสิ
อ๋อ
ง่ายก็ไล่คอกเขาเนี่ยเขาย้ายไปนี่ใหม่เนี่ย
อืม ย้ายมาเนี่ย
ย้ายตรงนี้นะผมทำนั่นเขา
อ๋อ
ก็
แล้วคอกนี้ก็เลยไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้
ไม่มีแล้วเนี่ยคอกก็
เราเอาไปปล่อยได้
ถ้านาแรงถ้าเราไม่นั่นก็ปล่อยผมปล่อยหมดนะ
อ๋อ
ไม่มีใครมาแล้วเนี่ย
อืม
แค่นี้เนี่ยขยับแค่นี้เนี่ยตั้งกี่ไร่เนี่ยนี่ประมาณ30
อืม
40 50 ไร่เนี่ยที่ปล่อยไปเนี่ย
ปล่อยเนี่ยนะ เออ
ฝั่งนี้อีก20 ไร่เนี่ยข้างหลังนี่ไม่ไปเลยเนี่ย
อ๋อ เราไปได้หมดเลย
ได้ครับเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวนี่เฮียนหมดตายหมดข้ามไปฝั่งนี้
<laughs>
ฝั่งนี้มีหญ้าอากาศอย่างก็เขียวข้างสา
สลับ สลับฝั่งเอาใช่ไหม อืม
ให้มันกินฝั่งหลังเนี่ย ข้างหลังก็ไม่ได้
อืม
ไอ้ทองพูด
นี่มันคุ้นอยู่นี่
เรื่องขอมันใหญ่แล้วนะ
ทองพูน
รู้ไหม
ผิดกินผิดกิน ทองพูน
ผมเคยจูงง่ายอ่ะจูงง่าย
ทองพูน
ปกติก็คือว่าจะเชิดงี้ถ้าไปโฉหรือไปอะไรนั่นได้อย่างงี้ซะหน่อยนึง
อืม เออเนี่ยต้องเชิดหน่อยเชิดแบบนี้เนาะ
มัดตะผายสามแรงไงเขามัดกันนะตะผายผ้านิ่มๆนะ
เออ
มันจูงง่ายเนี่ยแท่ง
อันนี้ลูกเจ้าทองพูนเลยใช่ไหมตัวนี้
ทองปูน
แล้วตัวนั้นลูกเจ้าทองพูนไหม
ใช่หมด
อืม
เป็นทองปูนพ่อชื่อทองปูนลูกมันชื่อ เป็นดอกคูณ
เขาชื่อดอกคูณอ๋อ <laughs> ชื่อเหมือนตัวเมีย
ดอกคูณ
ชื่อเหมือนตัวเมีย
ใช่ ดอกคูณ
เออ
ตัวน้องก็ชื่อเหมือนกันน่ะ
อืม ท้องเลยเนาะหมอเนาะ
โอ้ตอนมันทับมันนี้มันก็ทับอีกอ่ะไม่ตัดอ่ะปล่อยตัวนี้ทับนะ
อืม มันมีตัวผู้อยู่
มีไอ้เผือกใหญ่อยู่อ่ะนมมันก็ทอง
อืม อืม
จริงก็ทองมันออกแล้วเนี่ยมาถึงนั้นตัวมาแต่เขาคงไม่ทองผมว่า
อืม
ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่ออก
อืม
ไม่ออกแล้วก็ขีดยาขมหรือเปล่าแล้วไม่ขีดมันก็อ้วนแล้วแต่ยังไม่หมดฤทธิ์ใช่ไหม ถ้ายาขมมันก็ หมดฤทธิ์ก็จะหมดฤทธิ์หรือ3เดือนหรือปีไงมันแล้วแต่
กว่าจะหมดฤทธิ์ก็ เป็นปีก็เป็นปีอะใช่ไหม
ใช่มันปีนะ